สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษ On YouTube ค่ะ EP ที่ 14 แล้วค่ะประมาณเสียงสั่นเฉียวอีดอก วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ เพราะวันนี้เป็น challenge ค่ะอีฉันจะมาอธิบาย there is there are ที่คนถามกันมาเยอะมาก แต่อธิบายเฉยๆเนี่ย มันไม่สะใจอีชอยนักอีตะทอง ต้องทำ challenge กันนิดนึงค่ะ มาดูว่าพี่เต๋อจะทำได้หรือเปล่า คือ อธิบาย there is there are ภายใน 3 นาที ดูซิจะทำได้ไหม ไปชมเลย นี่นะ3 นาที อุ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เนี่ยพอเวลาเราแบบต้องถูกกดดันอย่างเงี้ย เราก็จะตื่นเต้นโดยมิรู้ตัวนะคะอ่ะ มา3 2 1 เริ่มนะคะอ่ะทีนี้นะคะหลายๆคนบอกว่า there is there are คืออะไรใช้ยังไงนะครับ ง่ายๆเลยค่ะ there is there are แปลว่ามีนะแปลว่ามี เอ้าพี่ทำไมไม่ใช้คำว่า have ล่ะคะ เราเรียนกันมาว่าคำว่า have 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 นะคะ have ก็แปลว่ามีเหมือนกันค่ะ แต่สองคำนี้ต่างกันยังไง have เป็นการบอกว่ามีแบบมีเจ้าเข้าเจ้าของ เช่น I have a boyfriend ฉันมีแฟนอย่างงี้นึกออกไหม She has a boyfriend นางมีแฟน อย่างเงี้ยคือพูดถึงว่าใครมีแล้วบอกระบุเจ้าของนะคะแต่ there is there are เนี่ย มันเป็นการบอกว่ามีโดยที่ไม่ต้องระบุเจ้าของว่าใครเป็นใครนึกออกไหมมันเป็นการบอกว่ามันเป็นการบอกสถานะว่ามี และไม่ระบุเจ้าของและบอกว่ามีอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะคะอ่ะเรามาดูกันว่า there is นะคะ เดี๋ยวขยับให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีตัวอักษรขึ้นตรงนี้ แล้วก็มีรูปเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้บอกคนตัดอยู่นะคะก็บอกว่าอ่ะสมมติคำว่า there is นะ there is a man there is a man แปลว่า มีผู้ชายอยู่ตรงนั้นเธอ bitch มึงมึงมึง there is a man มึงมีผู้ชายอยู่ตรงนั้น there is a man over there เออ แล้วถ้าพี่พูดว่า bitch มึง there are a men over there แปลว่า มึงมึงมึง มีผู้ชายตั้งหลายคนอยู่ตรงนั้นนะคะ ง่ายๆเลย there is ใช้กับสิ่งเดียวนะคะ there are ใช้กับหลายสิ่ง ง่ายๆเลย เข้าใจไหมคะ เนาะง่ายไหมกี่นาทีแล้ว1 นาทีเอง อ่ะงั้นก็อธิบายต่อนะคะ There is there are ถ้าตามหลักอ่ะฉันถือว่าฉันทำฉันถือว่าฉันทำchallenge สำเร็จนะคะ stop ก่อนเลยนะคะ ทีนี้อธิบายต่อที่จริงไม่ต้อง3 นาทีแล้ว2 นาทีก็ได้อย่างเงี้ย อ่ะทีนี้อธิบายต่อค่ะว่า แล้ววิธีการใช้ง่ายๆอย่างที่บอกใช้กับ ถ้าจะพูดภาษา grammar นามนับได้นามนับไม่ได้ แค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าพูดในภาษาพี่นะภาษาอังกฤษหยาบๆ by พี่เติงนะคะ เราได้ยินคำพวกนั้นมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่า ก็จำกันไม่เข้าหัวเอาง่ายๆ พูดถึงสิ่งเดียวใช้ there is พูดถึงหลายสิ่งใช้ there are เท่านั้นเองนะคะอะขออนุญาตยกตัวอย่างอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเพราะเวลาเหลือนะ ก็คือว่า เวลาเราไปเดินห้างอย่างเงี้ยค่ะ เช่นมาบุญครองเลยอย่างเงี้ยแล้วมีแบบ คุณแม่ค้าหลายๆคนนะจะชอบเรียกฝรั่งเข้าไปดู have size have size อยู่เข้ามา have size แบบเนี้ยฝรั่งเข้าใจค่ะ แต่ว่าถ้าจะพูดให้ถูกในกรณีนี้ต้องใช้คำว่า there are หรือว่า there is นั่นเอง เพราะว่าถ้าจะบอกว่าฉันมีเสื้อก็คือ I have have แบบนั้นถูกต้องแล้ว แต่คุณแม่ค้าเนี่ยเขาบอกว่ามีไซส์เยอะแยะเลยค่ะข้างใน อย่างเงี้ยต้องใช้คำว่า there are so many sizes come come and have a look mister เข้ามาเลยค่ะ mister เข้ามา there are so many sizes inside เข้ามาเลยค่ะ มีหลายไซส์เลยค่ะ เข้ามาดูก่อน let's have a look เข้ามาดูกันเร็ว เข้ามาดูกันแบบนี้นะคะ โอเคไหมพอจะ get ไหมเอ่ย ก็ ถือว่าทำ challenge สำเร็จ แล้วก็ถือว่าเป็นการอธิบาย there is there are แบบเร็วๆ แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจกันได้ง่ายๆเนาะ เอาแบบเอาไปใช้ง่ายๆ เบื้องต้นจะได้ไม่ต้องแบบใช้คำวิเลสมาละแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูค่ะวิธีนี้ว่าถ้าเข้าใจแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นเข้าใจแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างหน่อยนะคะ ว่าชอบวิดีโอนี้มากเลยแล้วก็คอมเมนต์หน่อย กดไลค์กดแชร์ออกไปหน่อยถ้ารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ทุกอย่างในนี้ไปตามได้เลยนะคะ ลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะว่ารายการของพี่เติร์กเนี่ยมีทั้ง2รายการแล้วนะคะ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์อังคารแล้วก็พฤหัสค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย